กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เปิดมาด้วย ฉากของรถ Pajero เลยนะฮะหลายๆคนคงสงสัยนะครับพามาดูหน้าผมก่อน อืมกราบสวัสดีท่านผู้ชมครับโอ้จะบอกว่าตอนนี้แดดแรงมากนะฮะแดดจัดจริงๆฮะเหมาะเหมาะกับการส่งงานกลางแดดสรถสีดำมากๆนะแต่ว่าตอนนี้ส่งยังไม่ถึงขั้นตอนส่งงานนะในขั้นตอนการตรวจงานนะสำหรับรถที่เคลือบแก้วตัวนี้เป็นเคลือบแก้วใน step Alpha Graphene นะครับตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดเหมาะกับสีดำมากๆแล้วก็รถที่มีความนิ่มของสีเช่นมิตซูบิชินะครับนิสสันนะฮะฟอร์ด ฟอร์ดตัวปีใหม่ล่าสุดนะฮะหรือว่าจะเป็นรถฮอนด้าก็ตามที่มีรถเป็นสีดำเนี่ย นี่คือจะบอกว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดที่ทำให้สีดำเนี่ยคงความแข็งแรงได้มากขึ้นนะครับดูแลได้ง่ายขึ้นดูจากข้างหลังผมคันนี้เป็นรถสองปีนะครับติดเขาใช้ลูกค้าใช้แล้วมาประมาณสองปีนะครับอันนี้มันเลือกมาที่จะเคลือบแก้วลูกค้าเดินทางมาจากจังหวัดสระบุรีนะครับพามาดูผลงานกันกลางแดดเพื่อที่จะได้เห็นว่าหลังจากที่เราทำการเคลือบแก้วแล้วเนี่ยหนึ่งเรื่องของค่าน้ำยาไม่มี สองนะฮะรอยขัดไม่มีอยู่แล้วนะฮะถ้ามีเนี่ยไม่กล้าโชว์กลางแดดเพราะนั้นเรื่องของความสุด ในการทำงานแน่นอนสุดมากๆนะครับแต่หลายคนก็จะเห็นอยู่ว่านะและเดี๋ยวผมจะ กลับกล้องไปให้ดูกันด้านหลังนะครับจะได้เห็นกันชัดๆว่า รถ Pajero คันนี้สวยงามเพียงไหนตอนนี้ผมขอสตาร์ทรถไปก่อนนะเพราะว่าไม่ได้สตาร์ทรถมาหลายวันเดี๋ยวแบตหมดนะอ่ะอันนี้เราขอกลับ กล้องไปด้านหลังเพื่อจะได้เห็นงานกันชัดๆนะครับไม่ได้โม้นะฮะแต่พามาดูกลางแดดนะครับหลายๆคนนะครับเวลาตรวจงานนะครับถ้าเราไม่มีพระอาทิตย์อย่างนี้นะครับเอาไฟฉายที่มือถือนะส่องงานเลยนะครับสำหรับรถสีดำถ้าเป็นสวิลอยู่เนี่ยแสดงว่างานยังไม่ผ่านสำหรับร้านผมนะแต่ว่าคันนี้เป็นรถใช้มาแล้วสองปีนะฮะตอนแรกก็รอยเพียบเลยนะครับใช้เวลาขัดอยู่ประมาณหนึ่งวันนะครับแต่ถ้ามันมีสวิลมันจะเห็นอยู่ที่ตรงนี้เลยมันจะเป็นวงวงวงแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับตอนนี้มันไม่มีแล้วเห็นไหมที่เห็นอยู่มันแปรแปลว่าอาทิตย์นะครับ โอเคพาดูรอบคันแล้วก็พาดูรอบคันในเรื่องของสีดำนะฮะถ้าเคลือบไม่เรียบร้อยมันจะเห็นเป็นจ้ำของน้ำยานะครับอันนี้เช็ดเรียบร้อยสวยงามรอบคันก็อย่างที่ท่านเห็นนะตอนนี้ยางจะบอกว่าตอนนี้ยางของคันนี้ผมเคลือบแก้วให้ให้ใช้ตัวเคลือบแก้วเป็นตัวเคลือบยางด้วยนะตอนแรกมาจะดินแดงๆหน่อยตอนนี้ออกมาสวยงามมากๆนะครับ เดี๋ยวโดนน้ำจะเห็นเลยว่าแตกต่างไงน้ำยาเคลือบแก้วยางมีจริงหรือเปล่าเดี๋ยวให้ลูกค้าเป็นคนพิสูจน์นะครับแล้วก็รอบคันตอนนี้เสร็จสิ้นสวยงามแล้วเรากำลังจะพาไปอบอินฟราเรดนี่นี่ถ้าดูเนี่ยตรงนี้มันจะเห็นอยู่จะเป็นคราบน้ำยาแป้นๆอยู่นี้ ตรงนี้เห็นป่ะถ้ามองดีๆนะไม่รู้ว่าในกล้องมันเห็นหรือเปล่ามันจะเห็นเป็นคราบน้ำยาแป้นๆอยู่ตอนนี้เราก็จะเก็บงานกันก่อนก่อนที่เราจะเข้าไปอบแต่ถามว่าหลังจากที่อบแล้วจะแก้ไขได้ไหมแก้ไขได้ครับน้ำยาของเราสามารถแก้ไขได้ในภายหลังเพราะว่าสิ่งที่มันเลยออกมาคือสิ่งที่เกินของน้ำยานะนี่มิตซูบิชิตรงนี้มีผลึกด้วยอ่ะ แต่ตรงนี้มีผลึกน้อยกว่านี่ตรงนี้มีผลึกด้วยเห็นไหม อ่าดูสีตรงนี้น้ำยานิดนึง อ่าค่าน้ำยาหน่อยนึงที่เห็นเป็นไม่ใช่รอยขัดนะเป็นรอยของน้ำยาเดี๋ยวเวลาเคลือบเสร็จเดี๋ยวมาเช็ดอีกทีหนึ่งเนาะ โอเคไม่รีรอแล้วเอาเข้าห้องดีกว่าฝุ่นเยอะแต่ตอนนี้หลายๆคนจะเห็นแล้วว่ารถมันค่อนข้างเงามากถ้าลูกค้าหรือว่าท่านเจ้าของรถเนี่ยได้เห็นรถตัวเองตอนนี้บอกเลยว่าตกใจแน่นอนเพราะตอนแรกที่มาเนี่ยไอ้ตรงสีดำทั้งหมดเนี่ยเป็นรอยเช็ดหมดเลยเป็นรอยเช็ดเช็ดเช็ดรถอ่ะ มันไม่ใช่เหมือนรอยเช็ดรถมันเหมือนกับรอยขัดรถอ่ะ แต่ว่าเป็นเส้นเดียวเลยโหเป็นฝ้าหมดเลยคือ ส่วนที่ติดติ๊กเกอร์ใส่กันรอยมาเนี่ยกับตรงที่ไม่ติดเนี่ยมันดำไม่เท่ากันนะเพราะว่าฝั่งนั้นมันฝ้ามาแล้วแต่ตอนนี้มันดำเงาเหมือนกันแล้วเห็นไหมครับจะบอกว่ารถคันนี้เป็นรถสองปีนะไม่ใช่รถเพิ่งออกนะครับแล้วก็ การทำงานอยู่ประมาณสามวันนะปกติเนี่ยถ้าเป็นโปรแกรมทั่วไปก็อยู่สองวัน นะสำหรับอัลฟากราฟีนแต่ว่าตัวนี้ใช้เวลากันนิดนึงแล้วยิ่งเป็นรถมิตซูบิชิด้วย ออกมาได้อย่างที่ท่านเห็นนะตอนนี้ผมว่าน่าจะพอใจพอสมควรเลยแหละกับกับผลงานของตัวเองนะผมชอบเลยแหละโอเคเลยแหละ อืมอืมอืม แบบนี้หน่อยนึง เอาใหม่เอาใหม่ พออีกโอเค ตรงเลยตรง ตรงเลยตรงเลย ตรงไปก่อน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 ตรงไปอีกตรงไปอีกตรงไปอีก หักไปเลย หนุนเลย ไปเลยไปเลยหมดหมด พอเดินมาข้างหน้า เดินมานี่เออเดินมาก่อนเดินตรงมาก่อนตรงมาก่อนตรงตรงมา ตรงมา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 หักมาโน้น เยี่ยม เอ่อทางนู้นหน่อยทางนู้นหน่อย พอ ถอยไป นะครับอันนี้เป็นขั้นตอนการ setting นะครับคือจะบอกว่าห้องอบอินฟราเรดเราอะ มีระยะความห่างจากเนี่ยประตูถึงเนี่ย ประมาณเมตรครึ่งซึ่งเวลาเราเปิดประตูสุดเนี่ย ไอไอหัวอินฟราเรดอะยังไงก็ไม่โดนเครื่อง เห็นไหมครับ ยังไงก็ไม่โดนเครื่องจะอยู่ระยะไหนก็ไม่โดน มันคือความปลอดภัยอย่างหนึ่งที่เราคิดมาแล้วนะครับเพื่อจะได้อบได้อย่าง สบายใจนะครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยถ้ามีปัญหาเรื่องของการเคลื่อนย้ายอินฟราเรด มันจะมีปัญหาภายหลังนะครับเป็นริ้วเป็นรอยได้อุตส่าห์ขัดงานมาอย่างดี ปิดประตูก่อนนะนี่เห็นนะถึงเปิดสุดก็ไม่โดนนะเห็นไหมครับ อืม ก็เป็นอีกหนึ่งขั้นตอนนะที่สำคัญมากๆสำหรับน้ำยาเคลือบแก้วเรานะครับการอบอินฟราเรดสำคัญที่สุดนะครับก็อย่างที่ท่านเห็นนะฮะสำหรับวันนี้นะครับคิวงานเคลือบแก้วยังคงต่อเนื่องอยู่กับคันของเมื่อวานคือ Mitsubishi Pajero สีดำนะครับตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการอบอินฟราเรดแล้วนะฮะคันนี้โปรแกรม Alpha Graphene สำหรับสีดำคันนี้เห็นผลมากๆบอกเลยว่า Alpha Graphene เราเด็ดจริงๆนะครับอยู่ได้พักเดียวต้องออกแล้ว ร้อนนะครับสำหรับใครที่จะเข้ามาทำงานเคลือบแก้วต่อนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคันต่อไปจะเป็นอะไรวันนี้มิกกี้สวัสดี